มาเริ่มหัวข้อแรกกันครับ การทบทวนพหุนามก่อนครับ อย่างแรกคือการบวกและการลบของพหุนามนะครับ การหาผลบวกของพหุนามครับทำได้โดยนำพหุนามมาเขียนในรูปการบวก และถ้ามีพจน์ที่คล้ายกัน ครับ ให้บวกพจน์ที่คล้ายกันเข้าด้วยกัน นะครับ มาดูตัวอย่างกันเพื่อความเข้าใจนะครับ 3x กำลัง2บวก 5x บวก6บวกด้วย 2x กำลัง2บวก x ลบ1นะครับ ขั้นแรกครับเราสังเกตหาพจน์ที่คล้ายกันก่อนนะครับ หาเอกนามที่คล้ายกัน ก็จะพบว่า 3x กำลัง2คล้ายกับ 2x กำลัง2ถูกไหมครับ เนื่องจากมีชุดตัวแปรเป็น x กำลัง2เหมือนกันนะครับ ต่อมาครับ 5x คล้ายกับ x ถูกไหมครับ เนื่องจากมีชุดตัวแปรเป็น x เหมือนกัน แล้วก็ 6 นะครับ 6 กับลบ1น่าจะอยู่ด้วยกันนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวแปรทั้งคู่นะครับ ดังนั้นเราก็ใช้ การสลับที่การบวกนะครับ เขียนใหม่ออกมาได้เป็น 3x กำลัง2บวก 2x กำลัง2นะครับ เอาตัวที่คล้ายกันมาอยู่ด้วยกันนะครับ ต่อมาครับบวกด้วย 5x บวก x นะครับ เอาตัวคล้ายกันมาอยู่ด้วยกันนะครับ ต่อมาบวกด้วย 6 6 บวกกับลบ1นะครับ ตรงนี้ ตัวคล้ายกันมาอยู่ด้วยกัน จากนั้น 3x กำลัง2บวก 2x กำลัง2ก็นำค่า คงที่ที่คูณอยู่ข้างหน้ามาบวกกันนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น 5x กำลัง2นะครับ ต่อมาครับ 5x บวก x ตรงนี้ก็เหมือน 5x บวกอยู่กับ 1x ถูกไหมครับ เอาค่าคงที่มาบวกกันเป็น 6x นั่นเองนะครับ และอันหลังสุดนะครับ 6 บวกด้วยลบ1ก็คือ6ลบ1นั่นเองครับ ก็คือ 5 ดังนั้นสรุปนะครับ 3x กำลัง2บวก 5x บวก6บวก 2x กำลัง2บวก x ลบ1ได้เป็น 5x กำลัง2บวก 6x ลบ บวก 6x บวก5เป็นคำตอบ นะครับ ตัวอย่างต่อมาครับ 2x บวก y กำลัง3ลบ 4z บวกด้วยลบ 4x บวก 2y กำลัง3บวก 3z นะครับ เหมือนเดิมครับเรานำพจน์ที่เป็นเอกนามคล้ายกันมาบวกกันนะครับ เราก็ใช้สมบัติการสลับที่การบวกครับเป็น 2x บวกด้วยลบ 4x นะครับ ต่อมาครับ เห็นไหมครับว่า y กำลัง3นี่มี y กำลัง3คล้ายกัน ดังนั้นใช้สลับที่การบวกเป็น y กำลัง3บวก 2y กำลัง3นะครับ แล้วก็พจน์สุดท้ายครับมี z คล้ายกัน ดังนั้นเราก็ใช้ สมบัติสลับที่การบวกเป็นลบ 4z นะครับ บวกด้วย 3z พจน์แรกครับ 2x บวกด้วยลบ 4x ก็คือ 2x ลบ 4x ถูกไหมครับ 2x ลบ 4x ก็จะกลายเป็นลบ 2x นะครับ ต่อมาครับ y กำลัง3บวก 2y กำลัง3 y กำลัง3สัมประสิทธิ์ไม่ได้เขียนหมายถึง1นะครับ 1y กำลัง3บวก 2y กำลัง3ก็ได้เป็น 3y กำลัง3นั่นเองนะครับ และอันสุดท้ายลบ 4z บวก 3z นะครับ ลบ4บวก3กลายเป็นลบ1ลบ 1z ก็คือลบ z นั่นเองครับก็เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ดูตัวอย่างต่อมาครับเพื่อความ แม่นยำของเรานะครับ 3a กำลัง 2b บวก ab กำลัง2ลบ 2ab บวก1บวกด้วย 3ab ลบ ab กำลัง2ลบ4อันแรกครับ a กำลัง 2b ในวงเล็บนี้ n a กำลัง 2b วงเล็บหลังไม่มีครับไม่มีพจน์ที่คล้ายกันในเมื่อไม่มีพจน์ที่คล้ายกันเราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็ลอกมาไว้เฉยๆนะครับ 3a กำลัง 2b ต่อมาครับพจน์ต่อมา ab กำลัง2 ab กำลัง2ตรงนี้มีพจน์คล้ายกันอยู่ตรงนี้นะครับดังนั้นเราใช้สมบัติการสลับที่การบวกกลายเป็นบวกด้วย ab กำลัง2บวกกับนี่เป็นลบ ab กำลัง2นะครับ ต่อมาลบ 2ab ลบ 2ab ตัวแปรคือ ab ถูกไหมครับมีเอกนามที่คล้ายกันคือ 3ab ดังนั้นเราใช้สลับที่การบวกมาครับเป็นลบ 2ab บวกด้วย 3ab นะครับและสุดท้ายค่าคงที่ครับเป็น1บวก1กับลบ4นะครับแล้วก็ มาไว้ด้วยกันครับบวกด้วย1บวกด้วยลบ4นะครับ ต่อมาครับเรา ก็มารวมค่าในวงเล็บพวกนี้ครับ 3a กำลัง 2b มันไม่สามารถรวมกับใครได้ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละครับ ต่อมาครับ ab กำลัง2บวกด้วยลบ ab กำลัง2คือ ab กำลัง2ลบด้วย ab กำลัง2ก็กลายเป็น0นะครับ ต่อมาครับลบ 2ab บวก 3ab เหลือเป็น ab เฉยๆนะครับ ก็คือ 1ab นั่นแหละครับและสุดท้าย1บวกด้วยลบ4ก็คือ1ลบ4 1ลบ4ได้เป็น ลบ3นะครับ ดังนั้นสรุปนะครับตอบเป็น 3a กำลัง 2b บวกด้วย ab ลบ3เป็นคำตอบของการบวกข้อนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาเมื่อกี้เราจบเรื่องการบวกไปแล้วนะครับมาดูต่อมาครับคือการลบนะครับการหาผลลบของพหุนามทำได้โดยบวกพหุนามตัวตั้งด้วยพจน์ตรงข้ามของแต่ละพจน์ของพหุนามตัวลบ ฟังดู งงๆนิดหน่อยนะครับแต่ว่า พจน์ตรงข้ามของพหุนามพจน์ตรงข้ามนะครับเช่นสมมุติว่ามี 2x อยู่พจน์ตรงข้ามก็คือลบ 2x นั่นเองนะครับ หรือมีลบ 5x พจน์ตรงข้ามของลบ 5x ก็คือใส่ลบเข้ามาก็เป็นลบลบเป็นบวกคือ 5x นะครับนี่คือพจน์ตรงข้าม ดังนั้นเราก็หา พหุนามคล้ายครับเอกนามคล้าย อันนี้เห็นไหมครับว่ามี x กำลัง4เป็นตัวแปรเหมือนกันนะมันคล้ายกัน ดังนั้นใช้ จริงๆเราอาจจะกระจายลบเข้ามาก่อนก็ได้นะครับ เพื่อที่จะทำให้เราไม่สับสนครับก่อนที่เราจะทำต่อไปเรากระจายลบเข้ามาเป็น 5x กำลัง4ลบ 3x กำลัง2บวก6นะครับ กระจายลบเข้ามาเป็นลบ 3x กำลัง4ลบคูณกับ x กำลัง2เป็นลบ x กำลัง2ลบเจอกับลบเป็นบวกนะครับ กลายเป็นบวก2จากนั้นเราจึงใช้ เอกนามคล้ายมาจัดรูปนะครับ เป็น x กำลัง4คล้ายกันถูกไหมครับ ดังนั้นกลายเป็น 5x กำลัง4ลบ 3x กำลัง4นะครับ ต่อมาครับ ลบ 3x กำลัง2กับลบ x กำลัง2มันคล้ายกันถูกไหมครับ มี x กำลัง2เป็นตัวแปรเหมือนกันงั้นเราก็จะบวกด้วย ลบ 3x กำลัง2ลบกับ x กำลัง2นะครับลบ x กำลัง2นะครับ สุดท้ายเหลือค่าคงที่ครับคือบวก6กับบวก2แล้วก็นำมาบวกกันครับคือ6บวก2นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ นำมาคำนวณต่อครับได้เป็น 2x กำลัง4ถูกไหมครับ5ลบ3เป็น2นะครับ 2x กำลัง4ต่อมาครับคือลบ3ลบอีก1เป็นลบ4ครับลบ 4x กำลัง2นะครับ แล้วก็6บวก2 6บวก2เป็น8นะครับดังนั้นคำตอบของผลลบในข้อนี้คือ 2x กำลัง2 2x กำลัง4ลบ 4x กำลัง2บวก8ดังนั้น ถ้าจะทำให้ ง่ายและไม่สับสนนะครับขอแนะนำให้กระจายลบเข้ามาในวงเล็บก่อนทุกๆพจน์เลยนะครับ แล้วจากนั้นจึงค่อยใช้เอกนามคล้ายดึงมา บวกลบกันนะครับดึงมาบวกลบกันดึงมาบวกลบกันอย่างนี้นะครับลองดูโจทย์ข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อมาครับบอกว่าลบ 2x บวก 4y ลบ z ลบ 4x ลบ y ลบ 3z นะครับ ก็อย่างแรกเลยครับที่แนะนำไปคือกระจายลบเข้ามาในพหุนาในเอกนามแต่ละตัวนะครับ แล้วก็ลอกโจทย์ลงมาครับตรงวงเล็บแรกลอกลงมาเป็นลบ 2x บวก 4y ลบ z นะครับลบกระจายเข้ามาครับลบเจอกับ 4x เป็นลบ 4x นะครับลบกับลบ y ลบลบเป็นบวกนะครับกลายเป็นบวก y และลบลบ z ลบลบ 3z ลบลบเป็นบวกนะครับกลายเป็นบวก 3z นะครับ จากนั้นเราใช้ เอกนามคล้ายครับดึงมาเห็นไหมว่าลบ 2x กับลบ 4x มันมี x คล้ายกัน นะครับดังนั้นเราดึงมาบวกลบกันได้เป็นลบ 2x นะครับ บวกด้วยลบ 4x จากนั้นเห็นไหมครับตรงนี้มี y คล้ายกัน ดังนั้นเราก็ดึง มาอยู่ด้วยกันนะครับเป็น 4y บวก y นะครับแล้วก็มี z คล้ายกันลบ z กับบวก 3z ดังนั้นก็จะเหลือบวกลบลบ z บวกด้วย 3z นั่นเองนะครับ วงเล็บแรกนะครับสีน้ำเงินลบ 2x บวกด้วยลบ 4x เป็นลบ 6x นะครับ วงเล็บ2ครับ 4y บวก y กลายเป็น 5y นะครับ และวงเล็บสุดท้ายลบ z บวกด้วย 3z กลายเป็น 2z นะครับดังนั้นนี่ก็เป็นคำตอบของผลลบในข้อนี้นะครับ มาดูข้อต่อมาครับ 5p กำลัง 2q บวก 4pq ลบ2ลบด้วย 3p กำลัง 2q บวก pq กำลัง2ลบ 7pq ขั้นแรกเราลบกันกระจายลบเข้ามาในแต่ละตัวนะครับ วงเล็บแรกเรา ดึงเรา ลอกลงมาเลยนะครับเป็น 5pq p กำลัง 2q บวก 4pq ลบ2ตรงนี้ครับวงเล็บที่2เรากระจายลบเข้ามาลบเจอกับ 3p กำลัง 2q เป็นลบ 3p กำลัง 2q นะครับลบเจอกับ pq กำลัง2เป็นลบ pq กำลัง2และลบเจอกับลบ 7pq ลบลบเป็นบวกกลายเป็นบวก 7pq นะครับ ต่อมาครับเราก็ใช้เอกนามคล้ายเหมือนเดิมครับ 5p กำลัง 2q กับลบ 3p กำลัง 2q คล้ายกันอยู่แล้วก็เอามาไว้ด้วยกันเป็น 5p กำลัง 2q ลบ 3p กำลัง 2q นะครับ ต่อมาครับ 4pq มีตัวแปรเป็น pq คล้ายกับ 7pq นะครับดังนั้นเราก็ย้ายมาไว้ด้วยกันเป็นบวกด้วย 4pq บวก 7pq นะครับ ต่อมาลบ2ลบ2มันไม่มี ตัวไหนคล้ายกับมันก็ดึงมันมาไว้ตัวเดียวๆอย่างนี้ pq กำลัง2ก็ไม่มีตัวไหนคล้ายกับมันก็ดึงลงมาครับเป็นลบ pq กำลัง2จัดการในวงเล็บครับ 5p กำลัง 2q ลบ 3p กำลัง 2q ได้เป็น 2p กำลัง 2q นะครับ สีเขียววงเล็บสีเขียวครับ 4pq บวก 7pq บวกกันก็ได้เป็นบวก 11pq นะครับ ที่เหลือเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเราก็ ดึงลงมาได้เลยนะครับลบ2ลบ pq กำลัง2ก็เป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเราเจอการลบของพหุนามนะครับก็แนะนำนะครับให้กระจายลบเข้ามาข้างในวงเล็บแต่ละก้อนก่อนดังนั้นจะได้ไม่งงนะครับ หัวข้อต่อมาครับคือการคูณเอกนามกับพหุนามการหาผลคูณระหว่างเอกนามกับพหุนามทำได้โดยการนำเอกนามไปคูณแต่ละพจน์ของพหุนามแล้วนำผลคูณเหล่านั้นมาบวกกัน พูดง่ายๆครับคือการกระจายเข้าไปนั่นเองนะครับ ลองมาดูให้เห็นภาพกันครับเขาบอกว่าการคูณเอกนามกับพหุนามทำโดยการนำเอกนามไปคูณกับแต่ละพจน์ของพหุนามแล้วนำผลคูณเหล่านั้นมาบวกกัน มันก็ คือเอาพจน์เอกนามนี้ครับไปคูณกับแต่ละพจน์ของพหุนามคือกระจายเข้าไปอย่างนี้นะครับก็ได้ว่าเป็น x คูณด้วย x นะครับ บวกกับ x คูณด้วย1นะครับ x คูณ x เป็น x กำลัง2นะครับ x บวก x คูณ1ก็กลายเป็น x ดังนั้น ได้ผลคูณของเอกนามกับพหุนาม x คูณด้วย x บวก1เป็น x กำลัง2บวก x นะครับ นี่คือการกระจายเข้ามานะครับ ลองดูตัวอย่างต่อมาครับ 3x คูณด้วย 2x กำลัง2ลบ 6x บวก5เรากระจายเข้ามานะครับเป็น 3x คูณด้วย 2x กำลัง2นะครับ ต่อมาครับบวกด้วย 3x คูณด้วยลบ 6x นะครับ 3x คูณด้วยลบ 6x นะครับ แล้วบวกกระจายเข้ามาต่อมาครับบวกด้วย 3x คูณด้วย5นะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับเราคูณ 3x คูณ 2x กำลัง2เป็น 6x กำลัง3นะครับ3คูณ2เป็น 6x คูณด้วย x กำลัง2ก็ฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ1บวก2เป็น3นะครับต่อมาครับ 3x คูณลบ 6x 3คูณลบ6เป็นลบ18นะครับ x คูณ x เป็น x กำลัง2นะครับ 3x คูณ5เป็น3คูณ5เป็น15คูณด้วย x นะครับอันนี้ก็คือเป็นผลคูณของ เอกนามกับพหุนามก้อนนี้นะครับกระจาย 3x เข้ามานะครับแล้วเอามาบวกกันนะครับ ต่อมาครับ 5x กำลัง3บวก 2x ลบ4คูณด้วยลบ 2x กำลัง2ถึงมันจะเขียนไว้อยู่ข้างหลังเราก็กระจายเข้าไปข้างในได้เหมือนกันครับเราก็เอาลบ 2x กำลัง2ทั้งหมดกระจายเข้ามาในแต่ละก้อนครับเป็น 5x กำลัง3คูณด้วยลบ 2x กำลัง2นะครับ บวกด้วย กระจายเข้ามานะครับเป็น 2x คูณด้วยลบ 2x กำลัง2นะครับ บวกด้วยกระจายเข้ามาเจอลบ4นะครับลบ4ก็คือบวกด้วยลบ4คูณด้วยลบ 2x กำลัง2นะครับ เมื่อกระจายแล้วเราก็หาผลคูณแต่ละก้อนนะครับ5คูณลบ2เป็นลบ10 x กำลัง3คูณ x กำลัง2กลายเป็น x กำลัง3บวก2คือ x กำลัง5นะครับ2คูณลบ2เป็นลบ4ครับ x คูณ x กำลัง2เป็น x กำลัง1บวก2เป็น x กำลัง3นะครับลบ4คูณด้วยลบ2เป็นบวก8 x กำลัง2นะครับนี่เป็นผลคูณเอกนามกับพหุนามก้อนนี้นะครับ ต่อมาครับเมื่อมีการคูณก็ต้องมีการหารถูกไหมครับต่อมาก็คือการหารพหุนามด้วยเอกนาม การหาผลหารของพหุนามด้วยเอกนามที่ไม่เป็นศูนย์ครับ เอกนามต้องไม่เป็นศูนย์ถ้าเป็นศูนย์ส่วนมันจะเป็นศูนย์ถูกไหมครับ พหุนามเป็นอะไรก็แล้วแต่ส่วนเป็นศูนย์มันไม่มีค่าอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการหาผลหารทำได้โดยหารแต่ละพจน์ของพหุนามด้วยเอกนามแล้วนำผลหารเหล่านั้นมาบวกกัน พูดง่ายๆคือแยกเศษส่วนนะครับ คือการแยกเศษส่วนนั่นเอง ลองดูตัวอย่างกันครับ x กำลังสองบวก 2x หาร x ถ้าเราแยกเศษส่วนนะครับ ก็คือแยกเป็น x กำลังสองหาร x บวกด้วย 2x หาร x นั่นเองนะครับ การแยกอย่างนี้ทำได้ถูกไหมครับลองคิดย้อนกลับไปก็ได้ครับ คือส่วนมันเท่ากันละ ไม่ต้องหาคอรนอเราก็เอาเศษมาบวกกันได้เลยถูกไหมครับแล้วจากนั้นเราก็หารแต่ละตัวของมันเอง x กำลังสองหารด้วย x ก็คือ x กำลังสองหาร x กำลังหนึ่งฐานเป็น x เท่ากัน ดังนั้นเราเอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลย ก็เป็น x กำลังสองลบหนึ่งคือ x นะครับ ก้อนแรก ก้อนสองนี้ เห็นไหมครับว่ามี x ตัด x ตัดเหลือ1ตรงนี้ตัดเหลือ1ดังนั้นก้อนหลังก็เหลือ2นั่นเองครับ ข้อนี้ตอบว่า x บวก2นะครับ ต่อมาครับตัวอย่างต่อมา 2x กำลัง4บวก 8x กำลัง3ลบ 4x กำลัง2หารด้วย 2x กำลัง2เหมือนเดิมครับเรากระจายคือแยกเศษส่วนออกมาครับเป็น 2x กำลัง4หาร 2x กำลัง2นะครับบวกด้วย 8x กำลัง3หาร 2x กำลัง2บวกด้วยลบ 4x กำลัง2หาร 2x กำลัง2นะครับ จากนั้นเศษส่วนแต่ละตัวก็จัดการของมันเองครับ2ตัด2เหลือ1นะครับ x กำลัง4หาร x กำลัง2ได้เป็น x กำลัง4ลบ2คือ x กำลัง2นะครับ ก้อนต่อมาครับ2 2เหลือ1 2 4เป็น8นะครับเหลือ4 x กำลัง3หาร x กำลัง2กลายเป็น x กำลัง3ลบ2เป็น x นะครับก็เป็นบวกด้วย 4x นะครับ จากนั้น2 1 2 2 2 4ครับดังนั้นตรงนี้เหลือลบ2 x กำลัง2กับ x กำลัง2ตัดกันไปครับดังนั้นคำตอบก็คือ x กำลัง2บวก 4x ลบ2นั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อมาครับ 2x กำลัง3 y กำลัง2บวก 3x กำลัง2 y กำลัง2ลบ 4x กำลัง2 y บวก 5x y กำลัง2ลบ 8xy ทั้งหมดหารด้วยลบ xy เราก็ทำการแยกเศษส่วนกันไปนะครับก็กลายเป็น2กำลัง x กำลัง3 y กำลัง2หารด้วยลบ xy นะครับบวกด้วย 3x กำลัง2 y กำลัง2หารด้วยลบ xy บวกด้วยลบ 4x กำลัง2 y หารด้วยลบ xy บวกด้วย 5xy กำลัง2หารลบ xy บวกด้วยลบ 8xy หารลบ xy นะครับ อันนี้ตัวแรกนะครับได้เป็นลบ2ถูกไหมครับ x กำลัง3หาร x เป็น x กำลัง2 y กำลัง2หาร y เหลือ y เดียวนะครับ ต่อมาครับเหลือเป็นลบ3 x กำลัง2หาร x เป็น x y กำลัง2หาร y เป็น y นะครับ ต่อมาครับอันนี้ลบกับลบตัดกันไปนะครับถูกไหมครับลบกับลบตัดกันไป y กับ y ตัดกันไปเหลือเป็นบวก 4 x กำลัง2หาร x เป็น x นะครับ อันนี้เช่นกันครับ x กับ x ตัดกันไปเหลือลบ5ถูกไหมครับลบ5 y กำลัง2หาร y เป็น y นะครับ แล้วก็อันนี้ลบกับลบตัดกันไป x ตัด x y ตัด y เหลือเป็นบวก8ครับนี่ก็เป็นผลหารของข้อนี้นะครับ ครับถ้าการหารพหุนามด้วยเอกนามได้ผลหารเป็นพหุนามแล้วจะกล่าวว่าการหารนั้นเป็นการหารลงตัวนะครับดูอย่างนี้ครับ x กำลังสองบวก 2x หาร x ถูกไหมครับเราแยกออกมาเป็น x กำลังสองหาร x บวกด้วย 2x หาร x ได้ ก็ได้เป็น x บวก2ถูกไหมครับอย่างนี้ หาร พหุนามด้วยเอกนามแล้วได้ผลหารเป็นพหุนามถูกไหมครับ อย่างนี้เรียกว่าการหารลงตัวนะครับ แต่ถ้าการหารไม่ลงตัวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราแยกออกมาได้เป็น x กำลังสองหาร x บวก 2x หาร x บวก1หาร x นะครับตรงนี้ได้เป็น x บวก2แต่บวกนี้บวก1ส่วน x ซึ่งตรงนี้ครับคือเป็นเหลือเศษอยู่ครับเหลือเศษดังนั้นอย่างนี้คือเรียกว่าการหารไม่ลงตัวนะครับ ถ้าการหารลงตัวนะครับถ้าหารลงตัวจะได้ความสัมพันธ์ว่าตัวหารคูณผลหารเท่ากับตัวตั้งนะครับ ตัวหารคูณผลหารเท่ากับตัวตั้ง ลองดูข้อเมื่อกี้นี้ครับตัวหาร คูณผลหารเท่ากับตัวตั้ง อันนี้คือ ตัวตั้งถูกไหมครับ x คือตัวหาร และ x กำลังสองx บวก2นี่คือผลหาร นะครับ งั้นลองตรวจสอบดูตัวหารคูณผลหารเท่ากับตัวตั้งนะครับ ก็คือ x คูณ x บวก2ถูกไหมครับตัวหารคือ x ผลหารคือ x บวก2เท่ากับตัวตั้งจริงหรือไม่ กระจายเข้ามาครับเป็น x กำลังสองครับ x คูณ x เป็น x กำลังสองบวก2 2คูณ x เป็น 2x เท่ากับตัวตั้งจริงนะครับหรือดูง่ายๆนะครับ x กำลังสองบวก 2x หาร x เท่ากับ x บวก2เราคูณ x ทั้งสองข้างของสมการนะครับคูณ x ทั้งสองข้างของสมการ x ตรงนี้ก็ตัดกันไปนะครับ x กำลังสองบวก 2x อันนี้ก็เป็น x กำลังสองบวก 2x ดังนั้นอันนี้จริงครับตัวหารคูณผลหารเท่ากับตัวตั้งในกรณีที่เป็นการหารลงตัวเท่านั้นนะครับ
อืม